สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รองเลขาธิการกศน.รักษาราชการแทนเลขาธิการกศน.เปิดกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาเพื่อการพัฒนาอาชีพชุมชนท้องถิ่น ณ หน่วยฝึกและพัฒนาอาชีพโครงการทับทิมสยาม 02 ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วค่ะ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายคมกฤษ จันทร์ขจร รองเลขาธิการกศน.รักษาราชการแทนเลขาธิการกศน.เปิดกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาเพื่อการพัฒนาอาชีพชุมชนท้องถิ่น ภายใต้แนวคิดทับทิมสยาม มองอดีตสู่อนาคต ณ หน่วยฝึกและพัฒนาอาชีพโครงการทับทิมสยาม 02 ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วโดยมีนายอำนาจคำสาร ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกวิชาชีพจังหวัดกาญจนบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสระแก้วให้การต้อนรับ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการบรรเทาปัญหาผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจของประชาชน จึงน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาถ่ายทอดให้แก่นักศึกษากศน.และประชาชนจังหวัดสระแก้ว ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตพืชสมุนไพร การปลูกพืชผัก การใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีมาช่วยในการผลิต การแปรรูป และการตลาดแบบครบวงจร ให้เกิดการทำธุรกิจในเชิงเกษตร และพัฒนาให้เป็น smart farmer เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
หน่วยงานทั้งภาค
การทับทิมสยาม 02 เนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นประมาณปี 2536 หลังจากที่ชาวกัมพูชาที่เขาลี้ภัยสงครามมานะฮะ เขาก็มาตั้งศูนย์อพยพที่นี่ครับปี 36 เขาก็กลับไป ในความเห็นของคณะกรรมการโครงการประสานงานพระราชดำริใน ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ก็เห็นว่าทำอย่างไรถึงจะปรับปรุงที่ดินผืนนี้ ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับประชาชน ในพื้นที่ตามแนวชายแดน อันนี้คือความเป็นมาก่อน มาถึงวันเวลาผ่านมาเราก็ใช้ประโยชน์จากที่ดินผืนนี้นะครับ ภายใต้ดำริของท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองท่านอยากเห็นว่าที่ดินผืนนี้เป็นประโยชน์ของสาธารณะ ที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์ ในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นศูนย์กลางของประชาชน ทำอย่างไรที่จะเกิดต้นแบบของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนของกศน.ทั่วประเทศนะครับว่าจะมีรูปแบบยังไงที่จะส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมส่งเสริมการทำ อาชีพแล้วก็น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ประโยชน์ มาใช้ให้มันเกิดมรรคผลเกิดความเป็นรูปธรรม เราก็เริ่มต้นทดลองที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปแบบใหม่ ของกศน.เราที่จะส่งเสริมอาชีพโดยการใช้ประโยชน์จากที่ดินที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพมีอยู่ในแต่ละแห่งครับ
ในส่วนของสำนักงานกศน.นะคะได้มอบหมายให้กลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษานะคะได้เข้ามาร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้วแล้วก็ศูนย์ฝึกสระแก้วนะคะในการที่จะ พัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนการสร้างองค์ความรู้ต่างๆเพื่อที่จะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่สระแก้วตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองซึ่งตรงนี้นะคะในส่วนของกลุ่มพัฒน์เองเนี่ยเราได้มีการวิเคราะห์ในเรื่องของสภาพพื้นที่สภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีความจำเป็นและสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของคนในชุมชนเราใช้ตรงนี้ค่ะเป็นฐานในการวิเคราะห์และก็พัฒนาหลักสูตรนะคะหลักสูตรที่เราได้มองเห็นถึงประโยชน์ที่แท้จริงและสามารถที่จะจับต้องได้นะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับหลักสูตรด้านเกษตรกรรมที่ต้องเป็นหลักสูตรด้านเกษตรกรรมเนื่องจากว่าพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วเนี่ยประชาชน90%เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะนอกเหนือจากการเพาะปลูกการทำนาแล้วเนี่ยอาชีพหลักอันนึงที่สามารถเป็นรายได้เดิมของคนในพื้นที่นั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรนะคะ ในห้วงเวลาที่ผ่านมาที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 นะคะจะพบว่า จังหวัดต่างๆเนี่ยทั้งประเทศไทย เนี่ยมีความตื่นตัวในเรื่องของการนำสมุนไพรเนี่ยมาใช้นะคะในการป้องกันนะคะในเรื่องของการชะลอเรื่องของโควิด -19 ดังนั้นเนี่ยจังหวัดสระแก้วน่ะจึงเป็นจังหวัดหนึ่งค่ะที่ว่ามียุทธศาสตร์สำคัญนะคะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ดีนะคะหรือทางอบจ.ในการที่จะนำพาให้ประชาชนเนี่ย สามารถที่จะมีอาหารปลอดภัยมีสมุนไพรที่จะดูแลป้องกันตัวเองได้แนวโน้มเนี่ยของการที่จะปลูกสมุนไพรเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสอันดีค่ะที่จะนำไปสู่ความยั่งยืน กลุ่มพัฒน์จึงรับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรในเรื่องของการปลูกพืชสมุนไพรรวมทั้งมีการนำพืชเศรษฐกิจซึ่งเป็นสมุนไพรที่เป็นที่ต้องการของตลาดในตอนนี้เข้ามาสู่พื้นที่นั่นก็คือดีปลีนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรซึ่งเราเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจาก กรมวิชาการการเกษตรนะคะรวมทั้งเกษตรจังหวัดชลประทานจังหวัดในการที่มาพัฒนาหลักสูตรร่วมกัน ที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่ให้เขามีองค์ความรู้ว่าจะปลูกสมุนไพรอย่างไร จะมีวิธีรักษาวิธีการแปรรูปอย่างไร ให้สามารถส่งไปสู่ตลาด แล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มมูลค่าได้จริงจังนะตรงนี้เนี่ยกลุ่มพัฒน์เนี่ยได้วางแผนในการต่อยอดตรงนี้นอกเหนือจากการพัฒนาหลักสูตรแล้วเนี่ย เราก็ได้มองถึงองค์ความรู้ในการที่จะต้องพัฒนาเรื่องของ attitude ในการสร้างมูลค่าว่าทำยังไงเนี่ยสมุนไพรที่ออกมาเนี่ยจะสามารถสร้างมูลค่าได้อย่างแท้จริงนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็นับว่าณวันนี้เนี่ยก็เป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งนะคะที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้มอบหมายให้สำนักงานกศน.ได้ขับเคลื่อน เราก็มีความคาดหวังนะคะว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยจะเป็นจังหวัดต้นแบบที่จะนำร่องนะคะไปสู่จังหวัดอื่นๆ ตามแนวคิดที่ว่าตลาดนำการผลิตค่ะ
สำหรับการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 300 คน โดยมีฐานการจัดการเรียนรู้จำนวน 6 ฐาน ประกอบด้วย 1. ฐานเรียนรู้พืชสมุนไพร 2. ฐานเรียนรู้ไม้ผลแบบผสมผสาน 3. ฐานเรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน เกษตรธรรมชาติ เกษตรอินทรีย์ 4. ฐานเรียนรู้ไม้ดอกไม้ประดับ และไม้พื้นถิ่นเพื่อสร้างอาชีพ 5. ฐานเรียนรู้ทับทิมสยาม 02 มองอดีตสู่อนาคต 6. ฐานเรียนรู้สวนป่า 5 ระดับ ไม้ 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง และกิจกรรมการเสวนาการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชน ภายใต้แนวคิดกศน.ต่อยอดโอกาส พัฒนาตลาดเพื่อประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรจังหวัดสระแก้ว ได้แลกเปลี่ยนเพื่อหาแนวทางร่วมกันในการพัฒนาทางด้านเกษตรกรรม การรวมกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็ง โดยใช้ศูนย์ทับทิมสยามเป็นศูนย์กลาง ตั้งแต่เป็นศูนย์การเรียนรู้ ขั้นตอนการผลิตการแปรรูป การวางแผนพัฒนาต่อยอดสินค้าเกษตรกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ